สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ พี่น้องทุกท่านที่ติดตามช่องบ่าวอีสานนะครับ อ่ะวันนี้เห็นหน้าจอ <laughs> มีรูปพระคุณเจ้าด้วยนะครับบ่าวอีสานมานะครับ คุยกันเรื่องอะไรในห้องไลน์ในห้องช่อง YouTube วันนี้นะครับ คุยกันเรื่องอะไรนะครับ ขอคุยในเรื่องของกลุ่มไลน์ก็แล้วกันนะฮะนี่คือกลุ่มไลน์เนาะนะครับ กลุ่มไลน์พี่น้องเคยเจอปัญหาเรื่องกลุ่มไลน์ไหมฮะเจอปัญหาไหมว่าเวลาเล่นไลน์นี่ไลน์อืดมากเลย อ่านข้อมูลก็ไม่ได้ แชร์หน้าจอก็ไม่ได้ คุยไลน์กันก็ไม่ได้ โทรไลน์อะไรก็ลำบากทำอะไรช้ามากเลยในระบบไลน์นะครับ เจอปัญหาไหมฮะในระบบไลน์ต่างๆ ที่พวกเราทำอยู่ทุกวันนะครับเราเล่นไลน์ใหม่ ถ้าเจอปัญหาตรงนี้เราจะไปตรงไหนก่อน ต้องแก้ไขนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะบ่าวอีสานจะพาพี่น้องไปแก้ไขนะฮะข้อมูลเกี่ยวกับไลน์ให้มันลื่นให้มันไหลได้ว่าทำยังไงบ้างนะฮะอันดับแรกเลยนะฮะอันดับแรกเลย ไปที่ Play Store ครับ นี่คือ Play Store นะฮะไปที่ Play Store เนาะไป Play Store นะครับ ไปอัปเดตไลน์นั่นเอง พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า Line เข้าไป ภาษาไทยก็ได้นะฮะพิมพ์ไลน์เข้าไปขึ้นมาแล้วไลน์นะฮะตรงนี้ขึ้นมาแล้ว กดเข้าไปเลยฮะถ้าระบบมันตรงนี้มันบอกว่าอัปเดตอัปเกรดนะฮะให้กดอัปเกรดให้มันหน่อยนะหนึ่งให้กดอัปเกรดให้มันหน่อยนะถ้ามันบอกว่าเปิดนี่คือโอเคละนะโอเคแล้วอัปเดตเรียบร้อย อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดให้มันหน่อยนะครับ ถ้ามันขึ้นอัปเดตนะฮะให้กดอัปเดตเลยนะครับฟรีนะฮะไม่ได้เสียเงิน <laughs> ถ้ามันเปิดแล้วก็เปิดใช้งานเลย วันนี้ผมจะเปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งานเข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับไลน์กลุ่มก็จะลื่นไหลนะครับ ทีนี้ในไลน์กลุ่มเนี่ยนะฮะในไลน์ต่างๆจะมีคนส่งรายการเข้ามาในกลุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอย่างเช่นกลุ่มนี้ละกัน ขอยกตัวอย่างกลุ่มนี้ละกันนะฮะเห็นไหมฮะมีคนส่งเข้ามานะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอเอาไลน์กลุ่มเยอะๆหน่อยแล้วกันนะฮะเอาเป็นกลุ่มไหนดี <laughs> เอากลุ่มนี้ละกันนะฮะกลุ่มนี้มีกลุ่มส่งมีคนส่งเข้ามาเยอะแยะแล้วกัน ทีนี้เราเคยเข้าไปลบข้อมูลในไลน์ไหมฮะนะครับเข้าไปลบข้อมูลออกบ้างนะครับ ถ้าในไลน์มันเยอะเนี่ย ข้อมูลมันเยอะจะทำให้ข้อมูลนี่ช้าทำงานช้ามากนะฮะเครื่องโทรศัพท์เราเนี่ยทำงานช้ามากนะครับ ฉะนั้นวิธีการลบง่ายมากนะครับ เข้าไปที่3ขีดมุมนี้ดูสีแดงๆนี่นะเข้าไปกดที่3ขีดครับ ไปกดที่3ขีด1ครั้งนะครับ พอกด3ขีดแล้วไปไหนต่อครับ มาที่คำว่า ตั้งค่าอื่นๆนะครับ ไปที่ตั้งค่าอื่นเลยครับ ไปที่ตั้งค่าอื่นๆ แล้วก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะฮะ เลื่อนหน้าจอขึ้นไป มันจะเห็นคำว่าลบข้อมูลเห็นไหมฮะ ลบข้อมูลตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยฮะ ลบข้อมูลนะครับ กดลบข้อมูลเข้าไปนะฮะ ในข้อมูลตรงนี้นะครับ มันจะแสดงข้อมูลอยู่ในกลุ่มเห็นไหมฮะ รูป 39.1 KB นะฮะ วิดีโอมีถ้ามีเยอะวิดีโอนี่ตัวหนักเลยนะฮะ ที่ทำให้ไลน์อืด แล้วก็ ข้อความเสียง นะครับ ตรงนี้นะฮะ ในกลุ่มนี้ผมลบเรื่อยๆ จะไม่ค่อยมีนะฮะ ทีนี้ให้เราไปไหนครับ ไปลบครับ มาตรงสีแดงนี้เลยนะฮะ มาตรงสีแดงนี้เลย ติ๊กกดไปที่สีแดงหนึ่งครั้งครับ แล้ว มันจะถามมาว่าต้องการลบข้อมูล Z และ ข้อความ Z ทั้งหมดหรือไม่ ถ้าต้องการก็คือ ตกลง <laughs> โอเค ผมต้องการลบออกเพื่อให้เครื่องโทรศัพท์ผมเบา แล้วก็ทำงานได้ผมตกลงนะฮะ ทีนี้เรากลับมาดู นะครับ กดย้อนกลับนะฮะ กดย้อนกลับแล้วกลับมาดูในกลุ่ม เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย ในกลุ่มไม่มีอะไรเลยนะฮะ ว่างเปล่า แต่ถ้าไปดูกลุ่มอื่นเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกลุ่มอื่น กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างฮะ กลุ่มนี้จะมีข้อความเต็มไปหมดเลย เห็นไหม ไม่รู้ใครส่งมาเยอะแยะมากมาย โอเค มันเยอะ ลบออกอีกหน่อยสินะฮะ เข้าไปลบออก เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ นะฮะ ไปที่ตั้งค่าอื่นๆนะครับ เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะครับ ไปที่ลบข้อมูล เห็นไหม รูปภาพตั้ง 468.2K ไม่รู้ใครส่งรูปอะไรมาบ้างล่ะ เดี๋ยวลบออกหน่อย อ่านแล้วเนี่ยนะฮะ อ่านแล้วลบออก นะครับ หรือถ้ายังเสียดายข้อมูลก็โน้ตเอาไว้นะครับ โอเคเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็เลยมาให้พี่น้องได้ ศึกษาข้อมูลกันในการใช้ไลน์นะฮะ ในการใช้ห้องไลน์เนาะ นะครับ พี่น้องก็ลองเข้าไปทำดูนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ ติดตามช่องบ่าวอีสานนะครับ ติดตามช่องบ่าวอีสานแล้วก็ ส่งคลิปวิดีโอนะครับ ดูแล้วส่งคลิปวิดีโอให้พี่น้องพวกเราได้ดูกันด้วย นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่กดติดตามช่องบ่าวอีสานอยู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังอีกว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ